รู้ทันบัญชีเงินฝาก บัญชีเงินฝากเป็นช่องทางการออมที่อยู่กับเรามาเนิ่นนานนะคะ จนทำให้หลายคนมองข้ามความสำคัญของเงื่อนไขต่างๆกันไป ซึ่งปัจจุบันการฝากเงินในบัญชีเงินฝากมีเงื่อนไขต่างๆ เพิ่มขึ้นทั้งเงื่อนไขที่เราอาจจะมองข้ามไป หรือเงื่อนไขที่ธนาคารอาจไม่ได้บอกเราทั้งหมด วันนี้เราได้รวบรวมเงื่อนไขบัญชีเงินฝากที่ควรรู้มาฝากกันค่ะมีอะไรบ้างเราทราบกันหรือไม่ หรือมีเรื่องอะไรที่เราเข้าใจผิดอยู่บ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ถอนเงินเป็นศูนย์ไม่ใช่การปิดบัญชีนะคะ หลายคนเข้าใจนะคะว่าเรื่องของถอนเงินเป็นศูนย์เป็นเรื่องของการปิดบัญชี ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเมื่อเราไม่ต้องการใช้เงินบัญชีเงินฝากแล้ว เล่มนี้แล้ว เราก็แค่ถอนเงินออกมาเป็นศูนย์บาท ก็เท่ากับเราปิดบัญชีเงินฝากเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดค่ะ เพราะโดยทั่วไปการฝากเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยให้ผู้ฝากทุกวัน แต่จะจ่ายดอกเบี้ยให้ผู้ฝากปีละสองครั้ง คือในเดือนมิถุนาและธันวา ซึ่งดอกเบี้ยที่ได้รับแต่ละงวดหากไม่มีการถอนเงินออกมาก็จะมารวมเป็นเงินต้นสำหรับคิดดอกเบี้ยในแต่ละวันต่อไปด้วย ดังนั้นในความเป็นจริงของการฝากเงินตัวอย่างเช่น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ธนาคารจะมีการคิดคำนวณดอกเบี้ยให้ทุกวันตามยอดคงเหลือรายวันแต่ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ผู้ฝากเมื่อถึงกำหนดคือสิ้นเดือนมิถุนาและสิ้นเดือนธันวาคมของทุกปี หากผู้ฝากถอนเงินเป็นศูนย์บาทณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็จะมีดอกเบี้ยคงค้างที่จะได้รับจากยอดเงินฝากครึ่งปีหลังก่อนหน้าการถอนเงินคือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ ตุลา ซึ่งธนาคารก็จะมีการคำนวณเก็บไว้ในระบบเพื่อรอจ่ายตอนปลายปีเดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง สรุปจากกรณีตัวอย่างการถอนเงินเป็นศูนย์บาทก็ไม่เท่ากับการปิดบัญชีนะคะ เพราะสิ้นปีผู้ฝากจะได้รับดอกเบี้ยคงค้าง โอนเข้าบัญชีมาอีกหากต้องการปิดบัญชีเงินฝากจริงๆ สิ่งที่เราควรทำคือต้องแจ้งความประสงค์กับพนักงานว่าเราต้องการปิดบัญชีเงินฝากเล่มนี้ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยคงค้างที่เหลือให้เราพร้อมกับถอนยอดเงินต้นในบัญชีทั้งหมดสอง บัญชีเงินฝากไม่เคลื่อนไหวเกินหนึ่งปี ธนาคารจะปิดบัญชีนั้นทันที สำหรับกรณีบัญชีเงินฝากไม่เคลื่อนไหวแต่ยังมียอดเงินฝากคงเหลือในบัญชีอยู่ธนาคารจะไม่ได้ทำการปิดบัญชีเงินฝากนั้นทันที แต่จะมีเงื่อนไขการเก็บค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีเงินฝาก เช่น ตัวอย่างค่าธรรมเนียมของธนาคารกรุงเทพ ธนาคารจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ ห้าสิบ บาทต่อเดือนสำหรับบัญชีเงินฝากที่มียอดเงินคงเหลือต่ำกว่า สองพัน บาท และไม่เคลื่อนไหวตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป ซึ่งสามารถสรุปได้เป็น สอง กรณีคือ กรณีที่มีเงินยอดฝากคงเหลือในบัญชีเกินยอดเงินฝากที่ธนาคารกำหนดเช่น มากกว่า สองพัน บาท ธนาคารจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี และเมื่อเราต้องการใช้เงิน ก็สามารถนำสมุดบัญชีไปถอนเงินมาใช้ได้ตามปกติ สอง กรณีมียอดเงินฝากคงเหลือน้อยกว่าที่ธนาคารกำหนด ธนาคารจะมีเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเช่น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เล่มหนึ่งจะมียอดฝากคงเหลือในบัญชี สองร้อย บาท เมื่อบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน สิบสอง เดือน หรือตั้งแต่ หนึ่ง ปี ในเดือนที่ สิบสาม ธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีเงินฝากเดือนละ ห้าสิบ บาท เมื่อลูกค้ามีกำหนดการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารก็จะระงับการเก็บค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีในเดือนถัดไป และสามารถใช้บัญชีเงินฝากได้ตามปกติ หากลูกค้ายังไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชี ธนาคารจะหักค่าธรรมเนียมไปทุกเดือน และเมื่อยอดเงินคงเหลือในบัญชีเป็นศูนย์บาท ธนาคารถึงจะทำการปิดบัญชีเล่มนั้นค่ะ ยอดเงินฝากคงเหลือขั้นต่ำ สองพัน บาท เป็นเพียงการยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ละธนาคารอาจจะกำหนดยอดเงินฝากขั้นต่ำไม่เท่ากัน โปรดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากธนาคารที่ใช้บริการอีกครั้ง สาม สมุดบัญชีเงินฝากหายต้องแจ้งความ และไปทำใหม่ที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้นค่ะ สำหรับกรณีสมุดบัญชีเงินฝากหาย จากที่เราเคยทราบเงื่อนไขกันมา คือเจ้าของบัญชีต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ เพื่อนำเอกสารใบแจ้งความพร้อมบัตรประชาชน ไปดำเนินการขอออกสมุดคู่ฝากเล่มใหม่ที่ธนาคารสาขาที่เปิดบัญชีไว้ และเสียค่าธรรมเนียมในการออกสมุดคู่ฝากเล่มใหม่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท แล้วแต่ข้อกำหนดของธนาคารนั้น ซึ่งการที่เจ้าของบัญชีต้องแจ้งความ และต้องไปดำเนินการที่สาขาที่เปิดบัญชี ก็เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเป็นเจ้าของบัญชีตัวจริง เพราะเจ้าหน้าที่ธนาคารสาขาที่เปิดบัญชี ย่อมสามารถพิสูจน์ตัวตนของลูกค้าได้ง่ายกว่า แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีและการเชื่อมต่อของระบบต่างๆ ก็มีธนาคารที่เราสามารถขอออกสมุดคู่ฝากเล่มใหม่ต่างสาขาได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารแจ้งความใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว และชำระค่าธรรมเนียมการออกสมุดคู่ฝาก ก็จะได้รับสมุดคู่ฝากเล่มใหม่ได้แล้วค่ะ เช่นธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นต้น สี่ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ฝากเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ย ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร คือคนที่ได้รับดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ รวมกันทุกธนาคารไม่เกิน สองหมื่น บาท และได้รับสิทธิในการยกเว้นภาษีหักณที่จ่าย สิบห้า เปอร์เซ็นต์ แต่จะต้องยินยอมให้ธนาคารส่งข้อมูลดอกเบี้ยให้กรมสรรพากร หากไม่ยินยอมก็จะหมดสิทธิ์ในการยกเว้นภาษีดังกล่าว เมื่อได้รับดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์รวมทุกบัญชีฝากธนาคารแห่งเดียวกันไม่เกิน สองหมื่น บาท ในปีภาษีนั้นธนาคารจะมีหน้าที่หักภาษีเงินได้ณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนำส่งกรมสรรพากร หากมีการฝากออมทรัพย์หลายธนาคารและมีดอกเบี้ยรับรวมกันทุกแห่งเกินกว่า สองหมื่น บาท ในปีภาษีนั้นผู้ฝากมีหน้าที่แจ้งกับธนาคารผู้จ่ายดอกเบี้ย เพื่อให้ดำเนินการหักภาษีณที่จ่ายและนำส่งกรมสรรพากร สำหรับการฝากเงินไว้ในบัญชีเงินฝากประเภทต่างๆ ถึงจะไม่ได้มีความเสี่ยงมากเหมือนกับการลงทุนในหุ้นหรือกองทุน แต่เราก็ควรศึกษาเงื่อนไข ข้อกำหนดต่างๆ เพราะหากเกิดปัญหาหรือข้อสงสัยอะไร ก็จะได้หาแนวทางแก้ไขที่ถูกต้องได้นะคะ ก็เป็น เรื่องของบัญชีเงินฝากนะคะ ที่เราจะต้องรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการปิดบัญชี ถ้ามีเงินเหลือ เราอาจจะไม่เรียกเก็บ ถ้าเรามีเงินเหลือต่ำกว่าที่ธนาคารกำหนด เราจะต้องมีค่าเสียเรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียม ค่ารักษาบัญชีไว้ เดือนละ ห้าสิบ บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากปิดบัญชี ให้เอาเงินเข้าขั้นต่ำของที่มีหรือมีการเคลื่อนไหวบ้าง แต่ถ้าใครอยากจะปิดบัญชีจริงๆ เข้าไปที่ Bank และแจ้งความประสงค์ที่จะปิดบัญชีธนาคารค่ะ หรือโทรไปสอบถาม Bank ต่างๆก่อนก็ได้นะคะ สำหรับการปิดบัญชีธนาคาร เป็นบทความดีๆ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเงินฝากนะคะ เราต้องรู้ทันบัญชีเงินฝากว่าเป็นแบบไหน แล้วเราจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม เราจะได้ไม่เสียค่าจิปาถะที่เราจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเสียนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับบทความการเงินดีๆนะคะ ช่อง Coach A สอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money